สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ Yaa Oagui Styles จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวตลาดสดธนบุรีนะ อย่าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ring the bell ให้ยาด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะยาก็กำลังขับมาอยู่ที่ถนนบรมราชชนนีนะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของตลาดนั่นเองใกล้จะถึงแล้วนะคะ เข้า Google Map มานะ ยามาที่นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะจากที่ยาเนี่ยแอบดู Facebook ของตลาดสดธนบุรีมาสักพักหนึ่งนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงสงกรานต์ยาตอนแรกคิดว่าตลาดเขาจะไม่เปิดนะ จริงๆแล้วเขาเปิดทุกวันนะคะ ที่จอดรถก็กว้างขวางหาง่ายนะคะ และยาก็โชคดีมากๆเลยนะ ได้ที่จอดรถตรงนี้เลยนะคะ ติดๆใกล้ทางเข้าออกทั้งสองฝั่งเนาะ ฝั่งแรกที่ยาจะมาเดินนะ ก็เป็นฝั่ง อาหารที่สำเร็จรูปแล้วต่างๆนะคะ ทั้งปรุงทั้งมีขนมนู่นนี่นั่นนะ ยาจะให้ดูบรรยากาศแล้วกันนะคะ มีร้านดังๆ รวบรวมไว้อยู่ที่ฝั่งนี้เพียบค่ะ ร้านนี้นะคะ ชื่อว่าพิสมัยปลาเผานะ ก็เป็นร้านที่ออกทีวี ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ ของเขาใส่โคน
ใส่โคนนะคะ รสอะไรดีคะคุณแม่
ชาไทยค่ะ
ได้ค่ะ
น่ากินมาก
เป็น homemade นะคะทำเอง
อ๋อ
รสชาติจะเปลี่ยนไปเรื่อยถ้ามีโอกาสแวะมา
อืม หมอไม่ชอบกินไก่ย่าง นี่นะคะ ชื่อแบรนด์
แล้วแม่มันทำหน้าแบบนั้นด้วย
Fat Cat
แมวอ้วน
อยู่ตรงนี้เลย ใกล้ๆลานจอดรถ
เป็นคนสดนะคะ ชาไทยนะคะ
อืม อันใหญ่มาก
เอาช้อนไหมคะ
เออ เอาก็ได้ค่ะ ใครจริงหยิบให้หม่าม้าหน่อย เดี๋ยวหม่าม้าจะหยิบจ่ายเงิน ไปแล้ว โอเค หมูกรอบน่ากินมาก อากงหมูกรอบนะ แล้วก็มีก๋วยจั๊บด้วยทุกคน
ไม่เหลือแล้ว
กล่องนี้สองร้อยบาทนะคะทุกคน
แป๊บนึงนะ ไป ถ่ายหน้าอ้วน
ถ่ายหน้าตัวเองด้วย ชิมหมูกรอบ
หนังแข็งมาก ปวดฟัน
ไม่ถ่ายไก่มากกว่า
ไข่ใคร
ไก่ด้านหลัง
ถึงชิมไหมใครชิม อืม ไม่ค่อยกรอบ สำหรับเรา อืมอันนี้กรอบอ่ะเมื่อกี้ไม่กรอบ เดี๋ยวตัดไปดูว่า กล่องหนึ่งได้เท่าไหร่ นี้เรากินน้ำอ้อยนะแก้วละยี่สิบห้าบาท
ห้าบาท
ใครชิ้นยิบหลอด
ได้แล้ว
นี่นะทุกคนเขาก็มีส่วนของอาหารไทยขนมนะคะ เบเกอรี่ เอ่อของหวานต่างๆเนาะของกินเล่นของทานข้าวคือแบบ ที่นี่รวบรวมไว้เยอะมากนะแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นร้านดังๆนะคะที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงเนาะแล้วก็ร้านทั่วไปก็มีนะทุกคนแต่ว่า เนี่ยอย่างร้านนี้นะคะคนลุมเยอะมากๆเลยนะเขาขายเหมือนพวก น้ำแข็งใสอะ แถวบ้านยาก็มีนะร้านเนี้ยเพราะฉะนั้นยาก็จะไม่ซื้อนะคะเพราะว่าแถวบ้านคนไม่แน่นขนาดนี้นะแบรนด์เดียวกันเลยนะคะจัดร้านทุกอย่างเหมือนกันเด๊ะๆเนี่ยร้านเชงซิมอีนะ ก็คนเยอะมากๆอ่านผิดขออภัยด้วยเนาะแล้วก็บรรยากาศภายในส่วนของที่ทานอาหารนะเขาก็มีโต๊ะให้สะดวกนะคะก็ อาจจะต้องรอคิวกันนิดนึงนะถ้าเกิดคนแน่นกว่านี้เนี่ยช่วงเย็นๆนะคะค่ำๆเนี่ยคนจะแน่นมากๆเลยนะแม่ค้าที่นี่บอกนะว่าขายดีมากๆนะคะช่วงเย็นเนาะ เราก็ไม่ได้ทานตรงนี้เลยนะเพราะว่าไม่มีโต๊ะว่างก็ไม่เป็นไรนะคะยาก็ เดินไปเรื่อยๆนะดู ไปก่อนนะคะแต่เสียดายนะ อย่าลืมซื้อปลาเผากลับบ้านนะคะตอนขากลับ ก้องมากๆเลยนะ อยากกินปลาเผาแต่ลืมซื้อปลาเผานะ เนี่ยเขามีเบเกอรี่นะ ขนมน่าทานน่าทานทั้งนั้นนะ ยังมีก๋วยเตี๋ยวมีนู่นมีนี่เยอะมากนะทุกคน อย่ามาครั้งแรกก็ตื่นตาตื่นใจมากๆเลยนะคะ แต่ว่าบอกเลยว่าจะมาซ้ำนะ เนี่ยโซนมันจะโล่งๆโปร่งนะคะ
ไหน
เพดานสูงก็ค่อนข้างสะดวกนะ แล้วก็สะอาดมากๆค่ะ ค่อยเตียนค่อย ส่งน้ำพระ อาบน้ำให้พระเนี่ย ส่งเขาเรียกว่าส่งน้ำพระลูก ตรงไหนก็ได้ที่เราอยากจะส่งอย่าไปส่งศีรษะ อธิษฐาน เอาอีก เอาอีก ทำบุญค่ะ อยู่ตรงนี้ ทูจ้าก่อน ทูจ้าก่อน โอเค และยาก็เดินข้ามฝั่งจากฝั่งตรงข้ามเนาะของ ของทานเมื่อกี้นะ อันนี้ก็จะเป็นโซนกับข้าวเนาะ มีขายทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้เนื้อหมูเนื้อไก่นะ ข้าวสาร แล้วก็มีของแห้งต่างๆเนาะ มากมายเลยนะ ยาโดนไม่ครบนะ แต่ว่าวันนี้ยาจะเน้นไปที่ของสดที่เป็นอาหารทะเลนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันนะ เอาเลย สวย
เอา เลือกสวยๆให้สักชิ้นหนึ่ง โอ้โหใหญ่มากเลยนี่ชิ้นหนึ่งสองกิโลอย่างต่ำ
มากกว่าหรือเปล่า
ผ่าครึ่งได้
เอาลายสวยๆนะ
อืมตรงนี้ไม่สวย
ขอข้างในมันมีลายหน่อย
ตรงนี้ทำไมไม่มีลายวะ
ชิ้นนี้ได้ไหมคะ
ผ่าไป ผ่าไปเถอะเดี๋ยวไม่เอาแล้วมันไปส่งเขาไม่ได้อะต้องผ่าแล้วก็
แค่ขอแค่ดูรอบๆหน่อยก็ได้
ได้ค่ะ
เหมือนเหมือนกันนะ
คล้ายๆกันหรือเปล่า
คล้ายๆกันนะคะ
อืม จะบอกชิ้นนั้นอะ ไม่ออก ยาซื้อปูดอง เอาไปกิน
ร้อยห้าบาทครับพี่
ถ่ายรูปหน่อย หอยหวาน ใครชินสื่อได้แม่จะซูมเข้าไป
นี่ไหมจ๊ะ
หอยหวานเป็นๆเลยนะคะทุกคน กุ้งมังกรด้วย หัวมันแก้ว นี่หัวมันเหรอคะ
ใช่ครับ
ทำไมไซส์มันใหญ่จัง
ไซส์ใหญ่อันนี้ประมาณเจ็ดแปดตัวโลครับ
อ๋อ
แล้วก็มีใส่สิบตัวโล
ไซส์เล็กอยู่ทางนู้นใช่ไหม
ครับ สิบตัวโลสิบสองตัวโลแล้วแต่ไซส์
ไปไปดูฝั่งนู้นนะมา
เดี๋ยวพี่ อันนี้ประมาณสิบตัวโล
ปกติเห็นหัวมันมันมันตัวตัวเล็กๆไงเราก็
ไม่หัวมันไม่ใช่หัวแก้วหัวแก้ว
เออหัวแก้วใช่อ๋ออันนี้หัวมันอันนั้นหัวแก้ว
ครับผม
อ๋อคนละอย่างเหรอ อ๋อเขาเรียกไม่เหมือนกัน อันนี้หัวแก้ว แก้วสามร้อยห้าสิบบาท น่ากินปะ
นี่นะแล้วยาก็เดินจะมาหากุ้งลายเสือเนาะก็เดินมาถึงร้านนี้นะคะร้านนี้ก็คือดาตะวันซีฟู้ดเนาะก็เป็นร้านของคนจีนที่มาอยู่เมืองไทยเนาะเห็นแฟนเขาคุยภาษาจีนกันนะคะ ได้แล้วเนาะอันนี้โลละหกร้อยแปดสิบบาทนะคะ
อันนี้ซื้อ
ก็ซื้อไปโลกว่าหรือสองโลนี่แหละ
กุ้งลายเสือกลับบ้านนะ
พอดีว่าตอนที่ยาเดินมาถึงเนี่ย คุณป้าก็จับใส่ถุงไปเรียบร้อยแล้วนะคะยาก็พาดู บรรยากาศบริเวณร้านนะของค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะคะ
ร้านนี้ก็มีของขายอู้โห
ก็ของว่ายน้ำเนาะเขาบอกวันปกติมีของเยอะกว่านี้นะ
มีกุ้งลายเสือเป็นด้วยนะ มีหอยนางรม มีปูม้านะคะ มีไข่ทุกตัวใช่ไหมคะ <laughs> พอปะโลนึง โลนึงได้แค่นี้เหรอ นั่นโลนึง เอาไปย่างกิน เอาวะ
เท่าไหร่นะ
สองร้อยแปดสิบเก้าค่ะ มีซีฟู้ดโชยุให้ค่ะวาซาบิ
ไข่ สองแปดเก้าอันนี้เป็นส่วนท้องไงลูกมันก็จะมีไม่เยอะ
ใช่ค่ะทองล้วน อันนี้ปกติหามขายในแอปอะค่ะในแอปโรบินฮูด
ท้องมันจะน้อย อ๋อ ด้วยนะ
แซลมอนแคทนี้นะคะยาก็เห็นมีลูกค้าเนี่ยทยอยมาซื้อนะ ก็หลายคนอยู่นะคะ ตอนแรกยาก็เอ๊ะทำไมร้านนี้ดูขายดีนะ ขายดีแบบเรื่อยๆนะคะ ก็มีช่องเพื่อนของเราทาง YouTube เนี่ยก็ทำรีวิวไปแล้วนะคะ ยาก็เลยวันนั้นยาดูพอดีแต่ว่ายาซื้อไปกินแล้วนะ ยาก็เลยแบบอ้อร้านนี้นี่เองเราก็ถ่ายคลิปมานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปนั่งชิมพุงปลาแซลมอนกันนะคะทุกคน
น่ากินจัง เคี้ยวเรียงมา
ส่วนอันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งร้านที่ขายปลาแซลมอนเยอะมากนะคะ แผงเขาค่อนข้างจะยาวทีเดียวนะ อันนี้ก็ลูกค้าเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็เจ้าของร้านก็พยายามเรียกให้เราถ่ายคลิปได้เลยนะ ใจดีด้วยนะคะ
อืมกินปะ ยามา
เดี๋ยวร้านนี้นะคะ ยาก็ซื้อไปหนึ่งกล่องนะ เป็นส่วนเนื้อปลากับส่วนท้องปลาติดกันนะคะ ชื่อร้านของเขาคือแซ่บ
จิ้มแซ่บ
ตะแคงลิ้นนะ ตอนแรกยาก็งงๆอยู่เหมือนกัน ที่หั่นอยู่นี้นะคะ ก็เป็นส่วนท้องปลาแซลมอนเนาะ แล้วก็สองก้อนนั้นก็เป็นเนื้อของยาเองนะ เป็นชิ้นเดียวกันนะคะ ร้านค่อนข้างสะอาดทีเดียวนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะซื้อกลับไปกินบ้านนะ กล่องนี้ กล่องนี้นะคะ อยู่ที่ราคา สี่ร้อยสามสิบสอง บาทค่ะ
แทนแทนเอาไป กลับแล้ว เดี๋ยวกลับแล้ว พี่จะรีบกลับไปไหนเนี่ยฮะ
ซื้ออะไร
อยากกินหอยหวานอ่ะ
โอ้เอง ไม่มีใครรั่วให้ผมด้วย เดี๋ยวแยกอยู่หมดเลย
ที่เนี่ยเหรอ มุ้ยอยากกินอันนี้ ปลาหมึกยักษ์
เอ้ยตะเบนใหญ่ก็มี
จริงดิ
ย่างนะพี่
ย่างค่ะ
เช็คมัดเกลือเยอะๆเค็มๆอร่อย
จะเขินแล้วแหละ เอาไปเถอะ
มาสองขีดนะพี่ครับอ่านี่ซื้อเลยนะ
ไปเนี่ยสามร้อยห้าสิบบาทเรียกว่าช้อนหน่อย
อ่า ยัก
เดี๋ยวนี้ยายจะซื้อหอยหวาน นี่นะทุกคนพื้นสะอาดมาก ไม่ค่อยมีน้ำสกปรกเลย ดูสังเกตทุกร้านนะ มีน้อย เออ
แปดร้อยสามสิบได้ไหมพี่
นี่นะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะนั่งทานปลาแซลมอนรอหอยหวานลวกกับ กุ้งเผากันตรงนี้นะคะ ก็ชิมละปลาแซลมอนจากร้านแซลมอนแคทนะ ก็ตรงนี้เป็นส่วนท้องของปลาแซลมอนนะคะ ก็คุณป้าบอกว่ารสชาติของส่วนท้องของเขานี่อร่อยดีนะ ก็เที่ยวหน้าอาจจะมาซื้อต่อนะคะ
นั่งรอกุ้งเผาอยู่ที่ร้านนี้
ตอนนี้นะคะยาก็ข้ามฝั่งมาฝั่งเดิมตอนแรกนะคะ ฝั่งที่หาขายอาหารสำเร็จรูปเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวยาก็จะกลับแล้วนะทุกคน อันนี้เป็นร้าน แบรนด์เจ้าประจำอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ ที่ยาชอบกินเนาะ ฝรั่งแช่บ๊วยซอยอารีนะคะ
นี่ค่ะฝรั่งแช่บ๊วยจ้า ใบละเท่าไหร่ ห้าสิบบาทค่ะใบเล็กใบใหญ่
นี่ค่ะทุกคนกลับมายาก็มีซื้อกุ้งลายเสือมาเนาะ โลละหกร้อยแปดสิบบาทนะคะ อันนี้อาจจะโลกว่าเนาะ แล้วก็มีอันนี้ปลาหมึกไข่เนาะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะ ปลาหมึกไข่ซื้อมาแค่โลเดียวสองร้อยหกสิบบาท แล้วก็ซื้อนี่แด ปูเค็มนะคะ ปูจืด ยาจะมาทำส้มตำกินเองเนาะ โอเค เดี๋ยวยาไปล้างทำความสะอาดเก็บเข้าตู้ก่อนนะคะ แล้วปูนี้นะ ยาชิมแล้วมันไม่มีความเค็มเลยนะคะ ยาก็เลยไม่รู้ว่าเอามันเป็นปูสดหรือมันเป็นปูดองนะ ยาก็เลยต้องมาทำน้ำดองอีกรอบหนึ่งนะคะ น้ำดองนี้ก็ ยาต้มเรียบร้อยแล้วเนาะ ใส่น้ำปลาน้ำตาลผงชูรสนิดนึง ใส่ขิง เออใส่น้ำตาลมะพร้าวเนาะ ใส่ขิงแล้วก็ใส่กระเทียมนะคะ อันนี้ก็ดองแบบปกติไปก่อนเนาะ คือชิมแล้วมันจืดมากอ่ะ <laughs> ยาก็เลยงงว่า เฮ้ย ที่เราซื้อมามันคือปูสดหรือว่า มันคือปูดองเนาะ ตอนที่ยาถามเขาเนี่ยยาบอกว่า เป็นปูจืดไหม เขาบอกว่าใช่ คือในความหมายของเราอ่ะ ก็คือปูเค็มจืดนั่นเองนะ เดี๋ยวดองไว้ก่อนเลย โอเค ประมาณนี้เลยจ้า
และได้เวลาทานแล้วนะคะทุกคนหอยหวานลวกของยานะ อันนี้โลกว่านิดหน่อยนะคะแปดร้อยสามสิบบาทนะคะ แล้วก็กุ้งเผานะคะ อันนี้ก็โลกว่าเหมือนกันเนาะ ประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย นี่แหละจำไม่ได้แล้วนะ ก็เดี๋ยวยาจะชิมหอยหวานให้ดูนะคะว่าสดๆเป็นๆมันอร่อยแค่ไหนนะ แต่จริงๆแล้วนะ ลวกแล้วก็ต้องทานเลยนะคะ เหมือนที่ยาไปร้านไปทานที่ร้านซัวเถานะคะ ลวกปุ๊บทานปั๊บอร่อยมาก อันนี้ก็อาจจะมีความเป็นรสชาติที่แตกต่างไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ดูน้ำจิ้มหก เหลือแค่นี้นะคะ อย่าต้องไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเองใหม่นะคะ เพราะว่าไม่พอทานนั่นเองค่ะ โอเค คลิปนี้บ๊ายบายลาเพื่อนๆจ้า ขอบคุณมากที่มาติดตามรับชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ให้ยาด้วยนะคะ
Subscribe
ขอบคุณทุกท่านค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะทุกคน อย่าลืมนะคะ ตามรอยไปช้อปปิ้งกันนะคะ ตลาดสดธนบุรีจ้า